ครับผม สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับ ฝ่ายขายนะครับ อีซูซุเฮียบหงวนมิลเลอร์ อุดรธานีครับผม นะครับ สาขาใหญ่นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเจ้าตัวอีซูซุเครื่องยนต์ 1.9 นะครับ เกรด Z นะครับ เกรด Z ปี 2022 นะครับ ใหม่ล่าสุดนะครับผม เนี่ยโคตรหล่อเลยครับ สำหรับสายซิ่งนะครับ ห้ามพลาดครับผม ลูกค้าบอกมาว่าอยากจัดทรงครับ เซลล์ต้อมจัดให้ครับผม กลับแหนบนะครับ รุ่นนี้โหลดหน้า 2 หลัง 4 นะครับ หน้า 2 หลัง 4 ยางนะครับ ขนาดยางอยู่ที่ 255/55 R18 นะครับผม นะครับ ต่อมานะฮะ ยางหลัง อยู่ที่ 255/55 R18 เช่นกันนะครับ แล้วก็ใส่ท่อด้วยครับผม ปลายไทเทครับ โอ้โห โคตรหล่อเลยครับผม จะหล่อไปไหนวะเนี่ย นะครับ เกรด Z นะครับ สีขาวมุกนะครับผม สำหรับยกสูงนะครับ ก็จะมีสีขาวมุกนะครับ มีสีดำ สีส้ม สีบรอนซ์เงิน สีเทาเรนโบว์หรือว่าเทาโอเพกนะครับผม นะครับ โอ้ ทั้งหล่อทั้งสวยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ อยากได้แบบนี้นะครับ ทักหาเซลล์ต้อมได้เลยครับผม เบอร์โทร 0923842349 ไลน์นะครับ ID 3038689 โอเคครับ สวัสดีครับ